Round 3 Game 1 ショック療法เสิร์ฟสะดุ้ง
ต้องบอกว่าเป็นคนซาดิสใช้ได้
ถูกต้องครับ
นะครับผมชอบอะไรหนักๆมาไปแล้วรอบหนึ่งลงบ่อไม่พอเที่ยวนี้บอกขอจัดหนักอีกเพื่อให้ได้ยอด follower 5 ล้าน
ใช่
อ้าวลงบ่อไปแล้วจัดอะไรให้เขาดีครับพี่บอลครับ
เอ้ามันก็ต้องจัดแบบสุดๆให้เขากรี๊ดหนักๆยอด
อ้าว
follow จะได้พุ่งปี๊ดปาดปี๊ดปาดไอแหกแน่ ขอเชิญเครื่องพิสูจน์ใจครับ มา
เครื่องพิสูจน์ใจหรือเครื่องกระตุ้นกล้ามเนื้อด้วยไฟฟ้า นะครับผมอันนี้ไม่หนักก็ไม่รู้จะว่ายังไงแล้วอ้าวพร้อมไหมชีเจ๊ก
พร้อมค่ะ
อ้าวขอเชิญเจ้าหน้าที่ครับ
นี่เขาถือยังไม่เป็นไรเลยเห็นไหม
โอ้โหยังไม่ติดไง
อ๋อ ยังไม่กระตุ้นนะจ๊ะโอเคจ้า
แต่นี่ก็ชอบคุยกับเขาจัง
โอ้ยผู้ชายลุม
ถูกครับผู้ชายลุมครับ
เอาให้เต็มเหนียว อ้าว มาด่าพ่อด่าแม่กูซะแล้ว
ติดเครื่องกระตุ้นกล้ามเนื้อด้วยไฟฟ้าเรียบร้อยแล้วเธอบอกอยากจัดหนักก็จัดหนักให้
ครับผม
จ้า
มาทางนี้เลยจ้ะ
เชิญครับ
เราเห็นอยู่ทางนู้นนะครับผมโอ้โหมีเค้กมีครัวซองมีเอแคลร์มี อะไรมากมายนะครับผมเป็นคัสตาร์ดพวก fruit salad ก็มีนะครับเดี๋ยวช่วยรบกวนน้องชีสเค้กเป็นบริกรเสิร์ฟให้เราด้วยแล้วก็ที่สำคัญห้ามหยุดร้องเพลงด้วยพร้อมนะครับที่จะพิสูจน์ความรักที่มีต่อเสียงเพลง
พร้อมค่ะ
ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นครับน้องชีสเค้กขอร้องอย่าหยุดร้อง ขอมอบเวทีนี้ให้กับน้องชีสเค้กพร้อมกับเพลงคำถามครับ
เชิญครับ
Killer Karaoke สตาร์ท
คำถามที่ใครต่างคนหาความหมายที่แท้ของคำว่า ความรัก และ นั้นอยากถามและคอยจะได้เจอกับคนรัก และในวัน ในความรัก ก็รู้สึกว่ารักแต่ให้ความหมายไม่ได้ก็ไม่รู้เอาอะไร เอาขนมอะไรวะไม่รู้ว่าจะนิยามอย่างไร โอ๊ย ก็ความรัก ของใจ ก็ถามว่าหน้าตาเป็น ไงอะไร นมในนมนี่เหรอไม่เอาอ่ะก็ความรัก ยิ้มนะ ช่วยฉันไม่มีความสุขไม่ว่า โอ้ เธอรู้ไหมว่า โอ้ใจใหญ่ แล้วนี่ใกล้เธอเป็นแบบแดงอะไรพี่อันนี้นะโอ๊ยโอ๊ย โอ๊ย โอ๊ย โอ๊ยอะไร
เอาถือมา
เดี๋ยว พื้นมันเป็นอะไร
เดินเหมือนคนเพิ่งคลอดลูกใหม่ๆอะ
พื้นมันเป็นอะไรพื้นเป็นอะไรทำไมจะต้องแบบว่าไปค่อยๆย่อง
โอ๊ย เดี๋ยว โอ้ย
กิน
ยังจะให้กินอีก
ลองกินดูอร่อยมาก
มือสั่นเลย
อร่อยอร่อยอร่อย
หายหิว
เราเสียงปรบมือดังๆให้ชีสเค้กครับ
โอ้ยผู้ชายก็ยืนมองกูไม่เคยช่วยเลย โอ้ย
Killer Karaoke Thailand ขอร้องอย่าหยุดร้อง